สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้ทุกๆท่านอยู่กับเพิร์ดนะคะ และหุ้นสวยหมวยพาส่องค่ะ ซึ่งวันนี้เพิร์ดก็จะช่วยเพื่อนๆทำการบ้านเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วก็ ปลอบใจกันก่อนละกันเนาะไม่เป็นไรนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเซตกันสักนิดนึง คือตอนนี้ถ้าเห็นภาพรวมก็ต้องบอกว่ามันเป็นขาลงนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมก็ลงไปทำโลใหม่ด้วยนะ 1517 ตรงนี้นะ เนี่ยถ้าดูใน time frame 5 นาทีคือ เป็นรูปถ้วยเลยนะ คือมีความพยายามดึงกลับ แล้วก็ขึ้นมายืนเหนือ 1530 ได้สำเร็จด้วยนะคะ ปิดไปที่ 1533 เนาะอย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะคะ เราอาจจะเห็นการเด้งสั้นๆเนาะ เพราะว่ามีแรง rejection ตรงนี้ เนี่ย ถ้าดูใน time frame day สังเกตจากคราวที่แล้วพอมีการ rejection เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ก็มีการเด้ง แต่เขาเด้งสูงกันนะ ไปถึง 1,700 เลยใช่ไหม รอบนี้ก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าจะเด้งขึ้นไปได้สูงแค่ไหนนะคะ แต่คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีรอบของการ rebound เกิดขึ้นค่ะ ก่อนจะไปดูหุ้นใหม่ครั้งที่แล้วใครได้ทำการบ้านตามเราบ้างในสัปดาห์ที่แล้ว จะบอกว่าวิ่งหมดทุกตัวเลยนะ เย้ เดี๋ยวหาว่าโม้เปิดให้ดู อ่ะ วิ่งมากวิ่งน้อยว่ากันไปนะคะ พารีวิว แบบเร็วๆสั้นๆ ใครเลือกถูกตัวคือบวกเยอะมาก อ่ะ ตัวนี้ไปนิดเดียว ตอนที่เราคัดใช่ไหมคะ อยู่นี้วันศุกร์ที่ 8 เนาะ ก็มี จังหวะขึ้นไปนิดเดียวถ้า 3 ช่อง 5 ช่องก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคาดหวังกำไรหลายๆช่องก็อาจจะไม่ work เท่าไหร่สำหรับ TRV นะ สัปดาห์ที่แล้ว ส่วน KWI นะคะ ตอนสัปดาห์ที่แล้วให้ไปนะคะ วันศุกร์เขาอยู่โซนนี้ปิดไป 2.52 นะ วันจันทร์ก็เป็น big white เลย แล้วก็เปิด gap ปึ๊บปึ๊บขึ้นไปสูงสุดที่ 4.08 นะ อันนี้ถ้าใครได้ลองเทรดดูก็น่าจะได้กำไรไปนะคะ ส่วนหุ้นดีก็ วันศุกร์ที่ให้ไปอยู่โซนนี้ใช่ไหม ปิด 6.20 วันต่อมาเปิด gap เลยค่ะ ตอนเช้าเปิดที่ 6.75 นะ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ 6.95 ถ้าใครได้เล่นโซนนี้ก็น่าจะได้กำไรไปค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายเขาปิดพักลงมานะคะ อย่างไรก็ตาม time frame day ก็ยังไม่เสียทรงนะ ใครสนใจก็ลองเฝ้าดูได้ แต่ว่า เล่น time frame day อาจจะ work กว่าค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือ ไปไกลมาก วันศุกร์เราให้ไปโซนนี้นะ 3.62 วันจันทร์เปิดมาแล้วก็โอ้โห big white สูงเลยค่ะ ไปทำ high สูงสุดที่ 4.62 นะ แล้วก็วันจันทร์ปิดไปที่ 4.52 ใครเลือกตัวนี้ก็ยินดีด้วย เย้ แล้วก็ตัวนี้ก็ไปไกลเหมือนกันซิลิกนะคะ ให้ไปตรง ไหนนะ <laughs> ตรงนี้วันศุกร์อ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ ต้องเล่นช่วงเช้าเหมือนกันนะ เนี่ยเขามาเปิดตรงนี้นะคะ 4.12 ขึ้นไปทำ high สูงสุด 4.60 ถ้าใครทันจังหวะนั้นก็น่าจะได้กำไรเยอะอยู่ค่ะ โอเค รีวิวของสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เพิร์ดคัดหุ้นอะไรมาให้เพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ตัดสินใจเลือกให้เหลืออยู่แค่ 5 ตัวเช่นเดียวกันนะ จริงๆพอเซตลงอะค่ะ ก็เป็นจังหวะของหุ้นเล็กที่มีการเคลื่อนไหวทำราคาขึ้นมาบ้างนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆตัวที่เหมาะกับการ day trade ธีมช่วงนี้เพิร์ดก็ยังคงเลือกหุ้นให้เป็นการ day trade แล้วกันเนาะ เพราะว่า สถานการณ์ตลาดยังเป็นขาลงอยู่นะ ถ้าเกิดใครที่พิจารณาจะถือยาวเนี่ย ตอนนี้ที่ว่าถูกแล้วมันอาจจะถูกกว่านี้ได้อีกนะคะ ก็ลองวางแผนกันดูนะ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่คัดมากันเลยดีกว่าค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ KWM สัปดาห์ที่แล้วเหมือนเป็นธีม KW นะ เพราะว่าเพื่อนเขาอีกตัวหนึ่ง KWI ก็ วิ่งมาพร้อมๆกันเลยนะ แต่ว่าตอนท้ายเขาปิดกดแล้วก็มีการขาย ATC ลงไปเยอะมาก ก็เลยไม่ได้เลือกมานะ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงนิดนึง อ่ะ นี่ไง ไหนๆพูดถึงแล้วก็ พาดู หน่อยนึง ถือว่าแถม เนี่ย อันเนี้ยช่วงเช้าขึ้นมาแล้ว สวยงาม 4.08 คือไปแรงมากเลยนะ เปิดแก็ปแล้วก็ ไปเลย จากนั้นลงมาพักตัว นิ่งๆทั้งวัน เหมือนจะดูดี ปรากฏทุบหลุดท้ายตลาดนะคะ แล้วก็ TP คือ ATC ลงมาปิด 2.98 นะคะ จากประมาณ 3.30 หรืออะไรเงี้ยแหละ โดยวอลลุ่มประมาณ 3 ล้านนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ลองดูเขาวันจันทร์อีกทีหนึ่งนะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็คืออย่างใน time frame day อย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้หลุด โซนนี้นะ ไม่ได้หลุด master bar ก่อนหน้านี้ ก็ถ้าวันจันทร์เขาไม่ลงมาต่ำกว่านี้ คือเปิดประมาณโซนเดิมหรืออะไรก็อาจจะมีลุ้นที่จะขึ้นไปต่อเหมือนกันค่ะ อ่ะ ถือว่าแถม ทีนี้กลับมาของเรา KWM นะคะ ตัวนี้ถ้าดูใน time frame day สังเกตว่าเกมเพิ่งจะเริ่มนะ แต่ว่าก็เริ่มไป 2 แท่งแล้ว ก่อนหน้านี้พอเป็นจอเล็กซูมยากเหมือนกันเนาะ จะเห็นว่ามันเป็นขาลงปึ๊บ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 ลงมา จนเนี่ยมากลับตัวโซนนี้แหละค่ะ ถ้าดูใน time frame day สังเกตว่าเพิ่ง new low ไปที่ 2.06 จากนั้นเป็น rejection นะคะขึ้นมาพักตัว แล้วก็ปืดขึ้นไปณจุดที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ ปิดที่ 3.64 นะ High สูงสุดอยู่ที่ 3.82 นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้าดูใน time frame ย่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาทำราคาขึ้นมา วันก่อนหน้าเขาลิ่งใช่ไหมโซนนี้ ลิ่งเสร็จวันศุกร์ก็เปิดใกล้ๆเดิมนะ แต่ว่าขึ้นนี่พักตัวสวยๆนะคะ แล้วก็ทำให้ 3.82 ลงมาพักตัวอีกหน่อยนึง แล้วก็ปิดยังไม่ทะลุไฮเดิมนะ แต่ว่าเป็นการปิดงัดขึ้นมาช่วงท้ายตลาด แล้วก็ยังไม่ได้ทำโลใหม่ เพราะฉะนั้นถือว่าน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อสูงมากๆค่ะ วันจันทร์ลองเฝ้ากันดูนะคะ เพราะว่าแท่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มาพร้อม volume แล้วนะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือมันเพิ่งเริ่มเกมเนี่ยแหละ อะไรที่เขาเล่นกันไปแล้วหลายๆรอบหลายๆแท่งเนี่ย เราก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะคะสำหรับ Day Trade เพราะว่ามันอาจจะจบรอบแล้วค่ะ โอเค ตัวต่อมา TMI ตัวนี้ Time Frame Day เขาเป็นขาขึ้นมาอยู่แล้วเนาะมีไปทำ high เมื่อเร็วๆนี้ที่ 2.04 แต่ว่ายืนไม่อยู่นะคะ ก็เป็น Big Black ลงมาแล้วก็ร่วงค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือมีการทำขึ้นพักทะลุใน Time Frame Day แล้วนะคะ ปิดไปล่าสุด 1.82 เมื่อวันศุกร์นะ ดูใน Time Frame ย่อยก็สวยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวันพฤหัสปิดแถวแถว1.71 นี้นะ แล้วก็วันต่อมาเปิดแก็บน้อยๆ กระโดดตรงนี้ แล้วก็เนี่ยขึ้นเป็นขั้นบันไดเลยนะคะ แล้วก็พักตัวระหว่างวันเนาะ อยู่ที่โซนประมาณเท่าไหร่ล่ะ 1.77 นะคะ ก่อนที่ท้ายตลาดค่ะ ช่วงใกล้ๆ 4 โมงเนี่ย 3 โมง 50 จะมีการทำราคาขึ้นไป แล้วก็ไปปิดไฮของวันนะ ที่ 1.82 เพราะฉะนั้นก็ลองลุ้นดูค่ะ วันจันทร์เขาจะอาจจะเปิดโดดข้าม 1.82 ขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเปิดใกล้ๆโซนเดิมนะ ตรงนี้ก็ stop loss ถ้า safe safe ก็เนี่ยค่ะ 1.77 ที่เขายืนนานๆตรงนี้เนาะนะคะเพราะว่าเป็นคลื่นที่เขาพักตัวก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ไม่ไกลนะจาก 1.82 ประมาณ 5 ช่องเองนะคะ ลองวางแผนกันดูค่ะ ถ้าผ่าน 1.82 ได้ก็ระวังแนวต้านเดิมที่โซน 2 บาท 2.04 นะ ถ้าผ่านไปได้อีกก็น่าจะไกลอยู่ค่ะ โอเค ตัวต่อมานะคะ SPAC อ่านอย่างนี้มั้งเนาะใช่ไหม อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเขาลิ่งแหละ ลิ่งแต่เช้าด้วย ลิ่งตั้งแต่เนี่ย 11:55 แล้วก็ยืนลิ่งได้ทั้งวันนะคะ มีแรงขายมาบ้างประปรายระหว่างวัน เพราะว่าเราก็แอบมองอยู่ แต่ว่าไม่ได้เยอะเลยค่ะ ก็ไม่ได้มีจังหวะในการแบบว่ากระชากลงปุ๊บ แล้วขึ้นไปยืนใหม่อะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้ถ้าใน time frame day stop loss ก็จะลึกนะคะ เพราะว่าเนี่ยต้องมองโซนนี้เลย 2.20 stop loss ใน time frame day อ่ะ หรือว่าถ้าใช้ master bar ตรงนี้ก็ 2.36 นะ เขียนก่อน 2.20 ถ้าโซนนี้ อันนี้คือฐานเลย แต่ว่าถ้าใช้ master bar ก็ 2.36 เดี๋ยวซูมนิดนึงนะ อุ๊ปส์ เอ๊ะ มันเริ่มแท่งตรงไหนเอ่ย วันศุกร์ เริ่มตรงนี้ สังเกตว่าก่อนหน้านี้มานิ่งมากๆนะคะ เนี่ยกราฟแบบว่าไม่เคลื่อนไหวเลย จนกระทั่งเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็มีการกระชากขึ้นไปปึ๊บนิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยซึมลงมาค่ะ ไม่หลุดแนวนี้ที่ราคาเท่าไหร่ ไม่หลุดแนว 2.30 นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะวันศุกร์เปิด แล้วก็ขึ้นไปต่อขึ้นพักทะลุช็อตเดียวยืนลิ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามอง stop loss ตามคลื่นย่อยใช่ไหม ก็จะอยู่ตรงนี้ 2.62 ป่ะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันไกลอยู่ก็ต้องดูหน้างานวันจันทร์แล้วค่ะว่าเขาจะเปิดโดดขึ้นไปไหม แต่ว่าถ้าทรงนี้น่าจะเปิดโดดนะ เพราะว่ายืนลิ่งแบบแทบไม่มีแรงขายเลยนะคะ ใครที่ห่อมาแล้วก็ยินดีด้วย ใครที่ยังไม่มีของก็ไปลุ้นกันวันจันทร์ค่ะ โอเค ตัวต่อมานะคะ Comwell มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า เราสงสัยตลอดเลย <laughs> มีแต่หุ้นชื่อยาวๆ อันนี้ไม่รู้เข้าธีมตัว K กับเขาด้วยหรือเปล่านะ ที่บอกว่า KW 2 ตัวเขาวิ่งกันใช่ไหม อันนี้ก็ตัว K เหมือนกัน คล้ายๆรางวัลข้างเคียง โอเคนะ ซูมเอา time frame day นิดนึง อ๋อ เขาเป็นไซด์เวย์มายาวๆ ยาวมากๆ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว กลางๆไปปลายปีที่แล้ว ประมาณปีหนึ่งอะแล้วว่าไซด์เวย์มานะ มีเนี่ยวิกไวขึ้นมาเป็นพักๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปนะ Big White เสร็จก็เคลียร์ Big White เสร็จก็เคลียร์นะคะ จนกระทั่งล่าสุดนี้ พอไปทำ low เนี่ยต้องทำ low ก่อนอีกแล้วนะคะ แล้วก็ วันต่อมาเป็นแท่งเขียวนะ แล้วก็ทำขึ้นพักทะลุ อันนี้คือ short เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ปิดไปที่ 2.94 มาพร้อม volume เพิ่งเริ่มต้นเกมเหมือนกันนะคะ ถือว่าน่าสนใจ ถ้าดูใน time frame ย่อยนะคะ 5 นาที สังเกตว่า volume ก็เพิ่งมาเมื่อ วันศุกร์เลยนะคะ ช่วงท้ายๆตลาดด้วยนะ เหมือนตอนเช้า อันนี้คือจังหวะตอนเช้า อันนี้คือจังหวะเช้า มีกระตุกขึ้นมาก่อน แล้วก็ไม่ไปลงมาพัก ไม่หลุดแนวเดิมนะคะ ช่วงประมาณ 2.30 จากนั้นก็ชูดขึ้นไปเลยค่ะ พักตัวลงมานะ แล้วก็เดี๋ยวนะ มอง ใช้ตรงนี้เป็น stop loss ได้เลย ตรงที่เขาพักลงมา โซนนี้ค่ะ 2.70 ก็สวิงกันอยู่แถวนี้นะ ขึ้นไปก็ยังไม่เบรก3บาท พักลงมาไม่หลุด 2.70 นะคะ แล้วก็สุดท้ายไปปิดที่ 2.94 ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นดูว่าวันจันทร์เขาจะเปิดข้ามแนวต้านที่ 3 บาทไปได้เลยไหม มันเป็นแนวต้านทั้งจิตวิทยาและก็ time frame day ด้วยนะคะ ถ้าเขาเปิดแก็ปขึ้นไปเลยก็น่าจะไปได้ไกลค่ะ แต่ว่าถ้าเขาเปิดแนวแนวเดิมก็ลองดูเนี่ยค่ะ stop loss 2.70 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย NBC วันนี้เนื่องจากมันค่อนข้างมีตัวเลือก เราก็จะเลือกตัวที่ พักใน time frame ย่อยสวยๆนะ ไม่ค่อยมีทุบมีอะไรเท่าไหร่จะได้ไม่หวือหวาจนเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบก็ลองไปส่องดูเพิ่มเติมได้นะ มันมีตัวที่ทำทรงแบบว่าเหมือนทุบหลุดก่อน แล้วก็สุดท้ายงัดขึ้นไปใหม่อย่างนี้ก็มีนะ อยู่ที่ NBC เราจะเปิดอันนี้ไว้ทำไมให้มันเกะกะ ตั้งนานแล้ว โอเค อ่ะ อันนี้ time frame day เป็นขาขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีมาเนี่ยเสียทรง แถวๆนี้เนื่องจากไม่ทำ high ใหม่ ไปทำ high 2.90 เจอ Big Black ทิ้งลงมา พยายามงัดขึ้น แต่ว่าไม่ได้ทำ high ใหม่ก็หลุดลงมานะคะ แต่ว่าไม่หลุด low โซนนี้ 1.90 นะคะ ในที่สุดคือทำขึ้นพักทะลุขึ้นไปใหม่ อันนี้เป็นรอบใหม่นะคะ ถ้ามาดูใน time frame ย่อย อ๋อ โอเค อันนี้ถึงวันพฤหัส สังเกตว่าเขางัดตั้งแต่ ATC วันพฤหัสและไอ้แท่งขีดๆอันเนี้ย เห็นไหมมันปิด ATC แบบเปิดแกลบขึ้นมานะคะ แล้วก็วัน ศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเปิดโดด แล้วก็ขึ้นไปยืนตรงนี้ พักตัวลงมา เดี๋ยวนะ ไม่หลุดฐานนะคะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ทำ high 2.46 นะคะ แล้วก็พักตัว แล้วก็ขึ้นพักทะลุสุดท้ายปิด 2.42 อันนี้ทรงปิดรออะ ปิดเตรียมเล่นปิดจอดต้านอะไรเงี้ยนะคะ แท่ง volume ที่เยอะก็คือแท่งนี้เลย ตอน 3 โมง เพราะฉะนั้นน่าสนใจแล้วก็ทรงสวยด้วยค่ะ มองกันที่ stop loss นะคะ ถ้าตอนนี้เหรอ มองที่โซน 2.32 ตรงนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเนาะล่าสุดเขายังไม่ได้ทะลุขึ้นไปเนาะ ถ้าเขาทะลุขึ้นไปก็ค่อยยก stop loss ตามอีกทีหนึ่งค่ะ เขียนไว้ให้ 2.32 เพราะฉะนั้นถ้าวันจันทร์สมมติเขาเปิดลงมาใกล้ๆโซนนี้ค่ะ 2.36 34 อะไรเงี้ย ก็ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าน่าจะแค่ย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อนะคะ โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับ 5 ตัวที่เพิร์ดคัดมาในวันนี้นะคะ เป็น Day Trade ล้วนๆเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการบ้านกันต่อนะคะ สิ่งที่อยู่ในคลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เพื่อการทำการบ้านเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหุ้นแต่อย่างใดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะคะแล้วใครไปทำการบ้านต่อแล้วเห็นว่าตัวไหนน่าสนใจก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารกับทางเราก็สามารถแอด LINE @MoneyHero ไว้ได้นะคะ เราก็จะมีการส่งข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับคอร์สต่างๆนะ แล้วก็สินค้าอย่างเช่นหมวกใบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสมาชิก Facebook กลุ่มปิดนะคะ เรามีการไลฟ์สดเฉพาะสมาชิกทุกๆวันจันทร์และวันศุกร์ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ใน LINE แอดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเทรด Forex นะคะ เป็นทางเลือกนอกเหนือจากตลาดหุ้นไทยนะคะ ตอนนี้เรามีคอร์ส Forex มือใหม่รุ่นที่ 3 นะคะ ที่เริ่มเรียนไปแล้วเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ว่ายังอยู่ในส่วนของเนื้อหาพื้นฐานนะคะตอนนี้ยังสามารถสมัครได้นะคะ แล้วก็เรียนย้อนหลังได้ค่ะ หลังจากที่เราจบ part ในส่วนของเนื้อหาแล้วนะคะ เราก็จะมีการ live trade สดๆ ให้ดูกันหน้างานด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครสนใจคอร์สหุ้นนะคะ เร็วๆนี้เราก็จะมีการรับสมัครคอร์สหุ้นเด้งนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ 5 แล้วสอนโดยอาจารย์ภูมิเช่นเคยค่ะ ติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้ค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะเปิดการแจ้งเตือนนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราค่ะ วันนี้เพิร์ดลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย